สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่ไสกะอีสาน มื้อนี้สิพาพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศ บ่อปลาครับ อยู่ทุ่งนานะครับ มีปลานิลน้อยปลาเข็ง นะปลาดุกเล็กน้อยครับ แต่มื้อนี้ครับสิ พาพี่น้องมาเบิ่ง อีกจุดหนึ่งนั่นก็คือวิธีการ สูบน้ำนะครับ ดูดน้ำ โดยใช้ไดโวครับ 12 โวลต์ นะครับไดโวตัวนี้ปกติแล้วเป็นไดโว ไฟบ้าน นะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ทุ่งนาครับบ่มีไฟฟ้าใช้นะครับ แต่สิมาใช้พลังงาน ทดแทนนะครับ นั่นก็คือพลังงาน จากอิตาเวนครับ พลังงานแสงอาทิตย์ ตอนนี้ไดโวอยู่ในน้ำแล้วนะครับ แต่บ่ทันได้ดูด ผมได้ต่อสาย เป็นที่เรียบร้อยนะครับบ่ว่าจะเป็นสายไฟ สายยาง นะครับ นี่คือ แผงโซลาร์เซลล์ครับเดี๋ยวใส่เบิ้งนะครับ นี่ครับ นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ครับ แผงใหญ่นะครับ แผงใหญ่ แผงโซลาร์เซลล์ประมาณ230 วัตต์ นะครับ ต่อสายมาทางนี้ครับ เข้ามานี่ แล้วก็ แผงควบคุมอยู่หม้องนี้ครับ เบื้องตอนนี้แผงชาร์จแบตเตอรี่ ได้เต็ม ปริมาณนะครับ 14.2 แล้วก็แรงดันก็อยู่ประมาณ 13.5 นะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงนะครับ เปิดทีวี ฟังเครื่องเสียงได้สบาย อยากเบิ่งหนังอะไรก็เบิ่งได้ตามสบายนะครับ เครื่องเสียงก็สามารถเปิดได้ครับ ตอนนี้บ่ได้เปิดนะครับ แล้วก็มีโน้ตบุ๊กนะครับกำลังชาร์จไฟอยู่ นะครับต่อปลั๊กต่อหยังนะครับ อุปกรณ์ที่ ประกอบกับมีอย่างหลายครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับอยู่เทิงหลังคาที่ให้เบิ่งว่าหัน แล้วก็มี อินเวอร์เตอร์แล้วก็ charger แล้วก็แบตเตอรี่ที่ผมใส่นี่2ลูก นะครับ อันนี้ก็สามารถ ใส่ไฟฟ้าได้ สบายนะครับเมิดมือเมิดเว้นครับ นะตอนกลางเว้นมันก็ชาร์จนะครับนี่กำลังชาร์จเห็นป่ะครับนั่นกำลังชาร์จนี่ครับ นี่กำลังชาร์จอยู่นะครับกำลังชาร์จ นี่แบตเตอรี่เต็มนะครับเต็มเปี้ยนะครับมือแรกนี่ก็ใส่ได้เมิดคืน นะครับเบื้องหนังได้ สามารถเบื้องหนังตอนกลางคืนนี่เบื้องหนังได้ประมาณ3เรื่องกับบ่ทันได้เบิดนะฮะจบ3เรื่องนี่กับบ่ทันได้เบิดเลยนะครับ ปกติผมเบิ่งเรื่องเดียวผมก็ง่วงนอนแล้วนะครับ <laughs> นี่คือ คุณสมบัติของ โซลาร์เซลล์นะครับซึ่งผมได้ประกอบเอง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง ปั๊มน้ำกันต่อดีกว่าครับ นี่คือ สายจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับมาลงนี่ แล้วก็ นี่คือสายจากไดโวนะครับต่อเรียบร้อยแล้ว แต่บ่ทันได้เอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ตอนนี้แดดกำลังแห้งนะครับ เอาขึ้นแล้วครับ มาเบิ่งครับว่าน้ำไหลแห้งบ่ นี่ครับ น้ำมาแล้วครับ ไหลปกติครับ นี่ครับ ถือว่าโอเค นะครับได้อยู่ นี่คือเป็นการใส่ พลังงานทดแทนนะครับไฟโซลาร์เซลล์ใส่พลังงานจากแสงอิตาเวน น้ำที่ได้ก็ ออกมาเป็นจังซี่ครับ ปกติแล้วน้ำมันสิขุ่นนะครับใส่ เกินว่าใส่หินส้มนะครับ สารปรับสภาพน้ำนะครับเฮ็ดให้น้ำใส ถ้วยก็บ่ทันได้ล้างดอก นี่ครับน้ำ ใสกิ่งดิ่งครับ เอาไว้ใส่นะครับในห้องน้ำ นะครับ นี่ครับ น้ำสองถัง ถังนี้ใส่แล้ว <laughs> ถังนี้ใส่แล้ว จังใดก็ฝากพี่น้องซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องอยู่ไสกะอีสานเด้อครับพี่น้อง เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้ผม ได้มี กำลังใจสร้างคลิป ใหม่ๆขึ้นมาให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้อง ที่ ให้เกียรติติดตามรับชมครับขอบคุณหลายๆครับ